สบายดีพี่น้องปองปลายมือสุปผู้สุขคนเมื่อนี้คิดอยากกินยำผักสลัดกันเลยไปซื้อเครื่องมาหฮ็ดยำเนาะเพราะว่าผักเขาอ,อยู่ส่วนกับมีไ่เพราะว่าอีพอยเม่ปูอกไวอีพอยเมม้กหฮ็ดส่วนปกผักายล่าสนิทเพรว่าจะเป็นผักหอมผักบัวมักทั่วเบอร์ผักกาดอีกย่งก็มีเนาะผูฏายาล้วก็มาเอาเด้อไข่บริได้ให้รีเอาเว้ไล่ายญ่หางเนาะ สำหรับเครื่องผสมของเห่ากะบ่อบ่อไล่เนาะอันนี่เห่ากะไปปรุงใส่เลยเนาะเกลือเป็นนัวน้ำตาลไอ้น้ำป้าบอ่อใส่เนาะอันนี้กะไข่แดงเนาะไข่ไข่ไข่เลื่อกะนาะดที่เราต้มแล้วอันนี้เมนเอาอันมาอยองเนสใส่เนาะผสมใส่น่น,นก็คนให้มันเข้ากันปรุงให้มันเซ็ต อมักนา,าวบีบไซายโอ้ยกินหอมโย و, ย و, ยอย و, ยอย و, ยอยเลยแหละอ่าวันนี้ก็อันนี้มาเอาอันจะเมนซีนมูนเนาะที่ว่าเฮาคั่วไว้เป็นเป็นในมันเป็นเครื่องมนันเนาะเอาจะบบไดเฮดไล่เอาเฮดน้อยเดียวเฮดแต่พอกินเพราะว่าใกล้ขับนี่เป็นลวก็ขับหน้ากระบยากแล้วอันนี้ก็มา <c oughs> มาเกียมนะได้เกียมเครื่องที่ว่าจะประสมเข้ากันละโอ้ยนะเสียเพยนนนจะมีทางไข่ทาง ทล่ทาไมเขากะเหาะใส่อะไรยากแล้วก็เหาะลงไปลงไปเลยแหละบ่มีอันบ่มีซูปบ่มี่ย่างแหละย,ยากแล้วก็ปุ้งไปเลยมกักมักแบบได้แล้วก็ปุ่งแบบนั้นอเอามาเบิ้งบานี่กําลังคนสาวโอ้ยจังเป็นนาเสพดีๆยากดียากดีนำาลยกะเฮ้ยล่าใดนำลยยล,ย,ลยนะันยอยแล้วโอ้ยเนาะคุยแม่กะเป็นคนจับกองไงได้นี่นะ แม่เป็นมือกองสาวไปสาวไปก็เอ,อพอแล้วลูกพอแล้วซิมแล้วอยากซิมแล้วสันเพื่อนวานะเอาเอาเอาฟาเทียตืมน้อยนึงก่อนให้มันเข้าที่ก่อนมาโอ้ยลืมอันนึงลืมอันมักทวดินว่าสันเอามาใส่ตามรังกระไดโบเป็นยังใส่ยำกระได,ได <c oughs> อ่ะแล้วกะค็คนคนในเขากันลวก็บโบเห็ดมือบ้าๆลอยหย่นยนอันผักสลัดมันซ้ำ เครื่องกับโบไล่ดอกน้อยเดียวเพราะว่าเฮ็ดกินซ้องไม่ลูกเดียนี่นะเสียใจเอาผักสล่ดผูดแล้วมันมันโบเห็นเครื่องเนาะอีเมก็โอ้ยมึงแม่ซีมได้แม่ซีมเดี๋ยวสันเพิ่นก็นโอ้ยอันซ้ำโบซีก็ทัวทาร์มาซีมแล้วกะเป็นจังใดเพ่อนซียกป,ปู่ให้บ่เบิ่งเด้อเก็บเบิ่งนำกันเอ้มีแต่ต๊ดหวัวบบยกปู่เซยเอาบายบายสวัสดีก่อนโอ้ข้อตัวไปกินยำผักสลัดก่อนเด้อบายบาย